การจัดการเรียนรู้เรื่องโครงสร้างภายในของพืช โดยใช้กิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า วีดิทัศน์นี้เป็นส่วนหนึ่งของวิชานวัตกรรมและเทคโนโลยีสารสนเทศ กับการจัดการความรู้เพื่อการบริหารการศึกษา จัดทำโดย นางสาวภัทราภาแสงงาม ครู โรงเรียนดงสว่างวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา ยี่สิบเก้า จุดประสงค์การเรียนรู้ เพื่อให้ครูมีความรู้ความสามารถในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning มีขั้นตอนการจัดการเรียนรู้ทั้งหมด สี่ ขั้นตอน หนึ่ง ขั้นเตรียม ครูเตรียมจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ และเตรียมสื่อการจัดการเรียนการสอน ได้แก่ PowerPoint วิดีโอ และหนังสือเรียนชีววิทยาเล่ม สาม สอง ขั้นการสอน ครูนำเข้าสู่บทเรียน โดยการให้นักเรียนดูวิดีโอและ PowerPoint เกี่ยวกับโครงสร้างภายในของพืช จากนั้นให้นักเรียนแบ่งกลุ่ม กลุ่มละ สี่ถึงห้า คน ครูกระตุ้นให้นักเรียนสร้างสรรค์ผลงาน สื่อการเรียนการสอน เกี่ยวกับโครงสร้าง ราก และลำต้น โดยใช้วัสดุเหลือใช้จากขยะภายในโรงเรียนมาสร้างสรรค์เป็นชิ้นงาน นักเรียนแต่ละกลุ่มเลือกวัสดุเหลือใช้มาสร้างสรรค์ชิ้นงาน นักเรียนนำชิ้นงานที่ได้มานำเสนอ โดยนำเสนอเป็นวิดีโอและส่งงานผ่านระบบออนไลน์
สวัสดีครับผมนายวุฒินันท์มัทโกครับ
และดิฉันนางสาวศิริวรรณ ทวิมาน
วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องโครงสร้างภายในของลำต้นและรากของพืชใบเลี้ยงคู่ครับ
โครงสร้างภายในของลำต้น หนึ่ง อีพิเดอร์มิสทำหน้าที่ป้องกันเนื้อเยื่อภายในของเซลล์ สอง คอร์เทกซ์ทำหน้าที่สะสมอาหาร สาม พาเรนไคมาทำหน้าที่กั้นระหว่างโฟลเอมและไซเลม และชั้นในสุด พิททำหน้าที่สะสมอาหารจำพวกแป้งครับ
โครงสร้างภายในของราก หนึ่ง อีพิเดอร์มิส ทำหน้าที่ป้องกันเนื้อเยื่อภายในเซลล์ สอง คอร์เทกซ์ ทำหน้าที่สะสมอาหาร เอนโดเดอร์มิส การเรียงตัวกันเป็นแถวเดียวของคอร์เทกซ์ โฟลเอม ลำเลียงสารอาหาร และไซเลม ลำเลียงน้ำและแร่ธาตุ
พวกเรากลุ่มถั่วลิสงก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
สาม ขั้นสรุป ครูและนักเรียนร่วมกันสรุปและอภิปรายความรู้เกี่ยวกับโครงสร้างภายในรากและลำต้นของพืช สี่ ขั้นการวัดและประเมินผล ตรวจผลงานที่นักเรียนสร้างสรรค์ขึ้นมา และประเมินความพึงพอใจในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ข้อเสนอแนะ คุณครูสามารถนำเอาแนวทางจากวิดีโอนี้ไปบูรณาการปรับใช้ในรายวิชาที่คุณครูสอนได้ และติดตามวิดีโอการสอนในคลิปต่อไปอีกนะคะ